ตำบลแม่ทา ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากอำเภอแม่ออนไปในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขา มีเทือกเขาน้อยใหญ่สูงสลับซับซ้อน เป็นที่ตั้งหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยสามสิบ คน การเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากบ้านพี่ตำบลห้วยแก้ว สู่บ้านน้องตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ออน ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ผู้นำชุมชน มีความรู้ ทักษะ และทัศนคติในการขับเคลื่อนชุมชนให้มีศักยภาพ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจ ภายใต้คติพจน์หนึ่งหมู่บ้านดูแลได้ทั้งตำบล บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการจิตอาสาพัฒนาชุมชนทำดีด้วยหัวใจ บทบาทผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของตำบลพี่สู่ตำบลน้อง การบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า และประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันดินโลก หรือ World Soil Day การเรียนรู้โคกหนองนา เป็นการสร้างภาวะผู้นำในการกระตุ้น ผลักดัน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้นำมีความเต็มใจกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมาย และสามารถใช้กายภาพของตนในการบูรณางาน เกิดการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ตำบล หมู่บ้าน ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เรียนรู้เขา เรียนรู้จากการถอดบทเรียนของบ้านพี่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาชุมชน ให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร และเชื่อมโยงงานผู้นำการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้จากโก่งธนูโมเดล และถอดบทเรียนความสำเร็จ เรียนรู้เรา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง สิบห้า ท่าน ได้ร่วมกันวิเคราะห์หมู่บ้าน หรือ สวอต ปิดหมู่บ้าน สาม เดือนเราอยู่ได้ และจัดทำแผนปฏิบัติการตำบล เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นการขยายผลขีดความสามารถผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร รองรับสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสร้างการพึ่งพาตนเอง และรองรับภัยพิบัติในรูปแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การเรียนรู้จากวิทยากรนางบัวใสกันทดา ผู้ปฏิบัติจริง และเกิดผลสำเร็จในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งได้ดำเนินตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จ
ก็คือที่ปลูกผักนี่แม่ถึงว่ามันเป็นทางเลือดทางรอดที่ดีที่สุดละ คือแม่ก็ยะมาหมดแล้วทุกอย่างละ มันบ่มีอย่าง work แต่เอี้ยพอแม่มายะตรงนี้แม่ก็ติดใจไง ก็คือมีกินทุกอย่างแม่บ่ต้องซื้อกินละ อ่าพอเกิดวิกฤตโควิดนี่ก็ ลูกสาวก็เจอปัญหา แกทำเรื่องทัวร์เจ้า แล้วทีนี้แกก็ตกงานตกงานแม่ก็บอกให้แกปิ๊กบ้านปิ๊กบ้านแกก็มาหันสภาพที่แม่ทำอยู่แล้วแกก็โพสต์ขายทางออนไลน์ อ๋อก็ได้ดีเนาะประสบผลสำเร็จดีเรื่องขายออนไลน์ ในในวิกฤตอย่างอี้มันก็มีโอกาสดีที่ดึงลูกปิ๊กบ้านได้ อันเรื่องที่แม่ทำบัญชีครัวเรือนนี่คือ แม่ทำมาปีหนึ่งแม่หันผลว่าคือของแม่คือบ่ขาดดุลเลย เหลือกินเหลือใช้ ปอกินปอเก็บ มีความสุขที่ได้ทำ
การเอามือสามัคคีโดยการปลูกพืชผักสวนครัวในแปลงสาธิตบ้านนางบัวสายกันธาดา เพื่อเป็นแบบอย่างในการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับหมู่บ้านและตำบล โดยบ้านป่าน็อตหมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ทา เป็นจุดดำเนินการของตำบลในการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานร่วมกับหมู่บ้านอื่นๆในตำบล โดยผู้นำเป็นหลักกำลังในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน พัฒนาชุมชนในพื้นที่ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เพื่อสร้างการพึ่งพาตนเอง และรองรับภัยพิบัติในรูปแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการแบ่งปัน